เหมือนซิมมือถือ
อืม
คุณก็เอาออกก่อนแล้วคุณก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไป
อืม
แต่คำถามที่สำคัญก็คือว่า ซิมไหนเป็นซิมเก๊ซิมไหนเป็นซิมจริง
อืม
มันคือการไล่คำถามไปเรื่อยๆสมมุติว่า เราอยู่ในหุบเหวอะสมมติเปรียบภาพเหมือนกับ
อืม
การหาความจริง โดยที่เราเนี่ยอยู่ในหุบเหว
อืม
คำถามทางปรัชญาเนี่ย
On the Argument.
ก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากสนับสนุน รายการหรือซีรีส์นี้ของเรานะครับก็สามารถ สนับสนุนได้ในช่องทางหนึ่งนะครับโดยการที่ไปจัดไอเทมที่เราได้ทำมาในแบรนด์ของ Monotheism Club นะครับซึ่งอย่างหมวกที่คุณนาดีนใส่อยู่นี้ก็เป็นซีรีส์รุ่นเอกอเทวนิยมนะฮะซึ่งก็ไปสามารถจับจองกันได้นะครับผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะฮะ ก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าวิลเลียมฮาวีเนี่ยนะครับเขาได้ตีพิมพ์งานของเขาที่ชื่อว่า On the Generation of Animals หรือก็คือการอธิบายการพัฒนาการของตัวอ่อนของมนุษย์นี่แหละ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ยืนยันหลักการที่ว่า ex ovo omnia หรือแปลเป็นไทยก็คือสัตว์ทุกชีวิตเนี่ยมาจากไข่
อ่า
ก็คือในทัศนะของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในแบบ Ovism Model เนาะก็คือเชื่อในแบบจำลองไข่ จากทัศนะของเขาเช่นนี้นะครับหลายคนก็เลย จัดว่าเขาเนี่ยฮาวีเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งแนวคิดแบบจำลองฝั่งไข่นะครับ
อ่า
หรือจะเรียกว่า Ovist Preformationism นะครับส่วนในทัศนะที่คล้ายคลึงกันในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับก็ได้ปรากฏให้เห็นในงานของ นิโคลัสฮาร์ซูเกอร์นะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือ แอนโทนีแวนเลเวนฮุกนะครับ
อ่า
ซึ่งเราจะพูดถึงเลเวนฮุกก่อนก็คือเลเวนฮุกเนี่ย
ครับ
อย่างที่เราได้รู้กันถ้าใครได้อ่าน ประวัติศาสตร์นักวิทยาศาสตร์มาบ้างนะครับก็คือเลเวนฮุกเนี่ยเป็นผู้ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ที่มีความสามารถในการขยายมากกว่ากล้องจุลทรรศน์ที่มีในยุคนั้นนะฮะ ซึ่งในช่วงเวลาประมาณปี 1677 นะครับคุณนาดิน
ครับ
เลเวนฮุกเนี่ยเขาก็ได้สังเกตและบันทึกการค้นพบสเปิร์มนะฮะสเปิร์มในน้ำอสุจิของมนุษย์ และอาจจะรวมถึงสัตว์อื่นๆด้วยเนี่ยนะฮะผ่านกล้องจุลทรรศน์ของเขาเนี่ย ซึ่งเขาก็ได้เห็นว่าในนั้นอ่ะ ในน้ำอสุจิอ่ะ มันเหมือนกับว่ามีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในนั้นฮะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ด้วยความที่ความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับมันหรือเทคโนโลยีที่เราจะใช้ศึกษามันเนี่ยมันน้อยมากนะฮะเขาก็เลยสรุปไปเลยครับว่าไอ้สเปิร์ม เหล่านั้นที่มัน เหมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในน้ำอสุจิเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต ขนาดจิ๋ว ที่อาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็เรียกมันว่า animalcule นะครับ คือคล้ายๆกับคำว่าโมเลกุลในสมัยเนี้ยแต่อันนี้เป็น animalcule นะฮะซึ่งเขาก็เชื่อว่าที่จริงแล้วเนี่ยไอ้สเปิร์มเหล่านั้นเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆขนาดจิ๋ว อันนี้ก็เป็นทัศนะฝั่ง sperm model spermism model นะครับส่วนอีกคนนึงก็คือ นิโคลัสฮาซูเกอร์เนาะ คนนี้ก็คือเอาง่ายๆเลยเขามีชื่อเสียง มากที่สุดเนี่ยจากภาพวาดของเขานะครับที่ได้ตีพิมพ์ในปี 1694 ซึ่งก็เป็นภาพที่โด่งดังมากนะฮะเป็นภาพเด็กทารกที่ขดตัวอยู่ในหัวอสุจิ
อืม
ซึ่งเป็นภาพที่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของแนวคิดแบบ preformationism เลย คุณนดินอาจจะเคยเห็น ในเน็ตหรือในอะไรเนี่ยภาพนี้ดังอยู่หรือแม้กระทั่งว่าคนอย่างชาลส์ดาร์วินเนี่ยคุณนดิน ซึ่งเป็นบิดาของทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ย เขาก็เคยมี ไอเดียแปลกๆเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือถูกเรียกว่าทฤษฎี Pangenesis
อ่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแน่นอนดาร์วินก็ไม่ได้รู้จักเรื่องของ DNA เรื่องของกฎการถ่ายทอดแบบที่ความเข้าใจสมัยใหม่เราเข้าใจนะฮะ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยชีวิตค่อนข้างเป็นเรื่องที่คลุมเครือเป็นอย่างมากในระดับเซลล์เนี่ยนะคะช่วงศตวรรษที่ 19เนาะช่วงกลางศตวรรษที่ 19 แน่นอนครับว่าชาลส์ดาร์วินเนี่ยก็ได้ มีความเข้าใจแบบแปลกๆเกี่ยวกับการถ่ายทอดนะฮะเขาได้เสนอว่าตอนที่ เราทำการสืบพันธุ์ร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันจะปล่อยอนุภาคเล็กๆมาจากแต่ละส่วนนะฮะซึ่งไออนุภาคเล็กๆเนี่ยก็ถูกปล่อยมาจากแต่ละอวัยวะซึ่งเป็นเหมือนตัวแทนของแต่ละอวัยวะ ไหลออกมารวมกันนะครับ ซึ่ง ไอ้ส่วนประกอบที่หลั่งไหลออกมารวมกันนั้นเขาเรียกว่าเจอมูลนะครับเจอมูลซึ่งก็จะไปรวมตัวกันในเซลล์สืบพันธุ์นะครับไม่ว่าจะในไข่และในน้ำอสุจิเนี่ยและไอ้เจอมูลเหล่านี้เนี่ย ก็จะส่ง ส่วนประกอบของตนไปประกอบนะครับแล้วก็ทำการ ส่งทอดถ่ายทอดลักษณะ ของพ่อและแม่เนี่ยไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งไปเลยนะฮะ แล้วมันก็ยังมีแนวคิดแปลกๆอื่นๆอีกนะฮะที่ได้ถูกอธิบายโดยคนในสมัยก่อนนะครับ เราอาจจะเรียกว่าเป็นชื่อแนวคิดว่า blending inheritance นะครับก็คือเป็นแนวคิดของการถ่ายทอดแบบผสมผสาน แพร่หลายในหมู่นักชีววิทยาจำนวนมากในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 นะครับ ก่อนที่เราจะมีวิชาพันธุศาสตร์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างในปัจจุบันเนี่ย
อ่า
นักชีวะในสมัยนั้นเนี่ยก็เชื่อนะครับว่าลักษณะของพ่อและแม่เนี่ย นะครับเวลาที่จะให้ลูกเนี่ยนะฮะ ลักษณะของพ่อและฝั่งแม่เนี่ยมันจะมาผสมกัน นะครับแล้วก็ส่งผลให้ลูกเนี่ยมีลักษณะ กลางๆระหว่างพ่อกับแม่ เช่น ถ้าพ่อแม่เนี่ยฝั่งหนึ่งเป็นคนผิวขาวและฝั่งหนึ่งเป็นคนผิวสีหรือผิวดำเนี่ยนะครับ ลูกที่ได้ก็จะมีลักษณะผิวเป็นสีกลางๆออกน้ำตาลน้ำตาลคือเป็นเหมือนกับเอาสีสองสีมาผสมกันแล้วเกิดการเจือจางระหว่างกันแล้วก็ทำให้เกิดเป็นสีกลางๆอะไรขึ้นมาอย่างนั้นหรือในเรื่องของความสูงเนี่ยสมมุติว่าพ่อ สูง180สมมุตินะ แม่สูง160ก็เป็นไปได้ว่าลูกเนี่ยมันจะถูก ผสมระหว่างพ่อกับแม่แล้วก็มาอยู่ตรงกลางก็คือซึ่งเป็นทฤษฎีเหมือนกับการผสมสีเอาสีหนึ่งกับสีหนึ่งมาผสมกันแล้วมันก็จะได้ ส่วนผสมกลางๆระหว่างกันอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่ได้ ถูกอธิบายก่อนที่เราจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดลในเวลาต่อมาที่ได้มายืนยันความถูกต้องที่เมนเดลเนี่ยก็ได้มาแสดงเห็นว่าลักษณะต่างๆเนี่ยที่จริงมันถูกควบคุมโดยยีน ที่มีทั้งรูปแบบเด่นและรูปแบบด้อยนะครับผ่านกฎการถ่ายทอดของเขาที่ได้อธิบายไว้ซึ่งก็วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยก็ได้มายืนยันแนวคิดของเมนเดล ทีเนี้ยพอเรามาพิสูจน์ยืนยันได้แล้วเนี่ยไอ้ส่วนของคำอธิบายทางปรัชญาต่างๆที่ผู้คนได้ คิดขึ้นเพื่ออธิบายสิ่งที่ เราถูกจำกัดความเข้าใจของเราเนี่ย ก็ได้หายไปนะครับด้วยกับการยืนยันข้อเท็จจริงนะว่า fact มันเป็นอย่างไรแล้วพอเราได้ประจักษ์ต่อสิ่งสิ่งหนึ่งคำอธิบายหนึ่งว่าเป็น fact เนี่ยคำอธิบายเชิงปรัชญาอื่นๆเนี่ยมันก็ เรียกได้ว่าไม่มีความหมายละ เพราะมันขัดกับ fact เข้าอย่างตรงเลยซึ่งองค์ความรู้ใหม่ๆที่ได้จากการสังเกตการทดลองอย่างเชิงประจักษ์เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ แนวคิด ที่เคยมีสมัยก่อนที่อาจจะอยู่ในสถานะของปรัชญาเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็ได้ ถูกปัดตกไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในยุคสมัยหนึ่งอะ สิ่งที่ยังไม่เคยเป็น fact อาจจะเคยเป็นปรัชญามาก่อนก็ได้
อืม
และวันหนึ่งก็เป็นไปได้ว่าปรัชญาบางตัว มันถูกยืนยันให้เป็น fact นึกออกไหม
อืม
แต่วันที่มันถูกยืนยันให้เป็น fact เนี่ยนั่นหมายความว่า วันนั้นอะ ปรัชญาก็จะไม่ไปจับมันละ
อืม
คือมันจะหลุดออกจากสถานะทางปรัชญาได้
อืม
ถึงที่ผมจะพูดอะ เช่นอย่างที่ผมบอกไปว่าสมัยก่อนที่มนุษย์เราสืบพันธุ์กัน
อืม
แล้วเราให้กำเนิดลูกออกมา
อืม
มนุษย์ในสมัยก่อนไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือจะไปตรวจสอบได้ว่าเอ๊ะตอนที่ผู้ชายกับผู้หญิงผสมพันธุ์กันไปแล้วเนี่ย
อืม
ลูกที่มันออกมาจากตัวเราอะ
อืมทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
เราไม่มีความสามารถที่จะไปตรวจสอบถูกไหม
อืม
ดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าในสมัยนั้นจะมีทฤษฎีทางปรัชญามากมายมาอธิบาย เรื่องของการถ่ายทอด พันธุกรรมของมนุษย์ในยุคนั้นแต่อาจจะเป็นคำอธิบายเชิงปรัชญาล้วนๆอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
เป็นอธิบายเพื่อที่จะเขาเรียกอะไร คาดเดาถึงทรูธบางอย่าง
อืม
แต่ก็เป็นไปได้ว่าในยุคสมัยหนึ่งเมื่อวิทย์มันมายืนยันความจริงข้อหนึ่งอ่ะ
อืม
มันกลายเป็น fact ขึ้นมาแล้วอ่ะ ในวันที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันเคยเป็นประเด็นทางปรัชญาเป็นไปได้ว่ามันจะสลัดหลุดออกจากสถานะทางปรัชญาได้
อืมกลายเป็นแฟกต์
กลายเป็น fact ขึ้นมาได้และถ้ามันกลายเป็น
อืม
fact ขึ้นมาจริงๆ ปรัชญาจะไม่ค่อยมาแตะมันละ
อืม
จะไม่ค่อยมาแตะมันแล้วเพราะอะไรอย่างที่ผมบอกว่าพอมันถูกยืนยันว่าเป็น fact เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่หน้าที่ของปรัชญาที่จะต้องมาตอบ
อืมมันเป็น
fact ตรงนี้
มันเหมือนเป็นการถกเถียงกันนะแต่
ใช่แต่ปรัชญาจะเลื่อนขั้นขึ้นไปอีกว่า ไปอยู่ใน why question ของมัน ของ fact นั้นแทน
อ๋อ
นึกออกไหมฮะคือมันจะมีผมจะใช้คำว่าอะไรดีนะ มันมีการเลื่อนขั้นของคำถามทางปรัชญาเหมือนกันอะ
อืม
หมายถึงว่าอย่างเช่น บางครั้งคำถามทางปรัชญาในสเกลหนึ่งอะ
มันไม่ได้กินหมดเลย
มันสามารถขยับเลื่อนขั้นของมันไปได้เรื่อยๆเช่นอย่างที่ผมบอกไปเนาะเรื่องของการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่มนุษย์สมัยก่อนเราอาจจะไม่มีคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์อะ
อืม อืม
เราอาจจะมีคำอธิบายมากมายทางปรัชญาถูกไหม ว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอวันที่วิทยาศาสตร์มายืนยัน
อืม
ว่ามันเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะ โครโมโซมอย่างละครึ่งครึ่งของพ่อและแม่มารวมกันเกิดเป็นตัวอ่อนถูกไหม
อืม
กลายเป็นว่าคำอธิบายตรงเนี้ย มันกลายเป็น fact
อืม
และพอมันกลายเป็น fact ปุ๊บ จากปรัชญาที่เคยจับในสเกลตรงเนี้ย มันก็ถูกสลัดหลุด
เพิ่มคำถามไปอีก
มันไปเพิ่มคำถามใหม่
อืม
ว่าเอ๊ะ แล้วทำไม โครโมโซมมันต้องแบ่งอย่างนั้นนะไป
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นการเลื่อนขั้นของคำถามอะ
เหมือนว่ามันสเกลมันใหญ่ขึ้นเลยนะ
สเกลมันเปลี่ยน
อืม
นั่นหมายความว่าวันหนึ่งวันใดที่เรายังไม่ตรวจไม่สามารถยืนยันได้ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็น fact อะเป็นไปได้ว่ามันจะเคยเป็นปรัชญา
อืม อืม
และพอเราไปจับปุ๊บอธิบายได้แล้วในทาง fact
อืม
ตัวของปรัชญาถูกเลื่อนขั้น
อืม
ผมขอใช้คำว่าเป็นการเลื่อนขั้นทางคำถามทางปรัชญาแล้วกัน
อืม
มันเป็นการที่มันพยายามที่จะ shape ไปหา truth มากขึ้น
อืม
นำไปสู่ความจริงที่ ในขั้นสุดเรื่อยๆ
คือในทางปรัชญานี่เขาจะเถียงกันจนกว่าจะเถียงกันออกกันไม่ออกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะในทางปรัชญามันจะถามกันจนไปถึงคำถามที่มันจะถามไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะว่าหน้าที่ของปรัชญาเนี่ยเอาเข้าจริง มันต้องการถามให้ไปถึงเพดานของสิ่งนั้น คือไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป
อืม
ถ้ายังถามได้อ่ะจะถามไปเรื่อยๆ
อืม อืม
จนกว่ามันจะไปตันในคำถามพื้นฐานเลยอ่ะ
อืม
และตรงนั้นแหละ ที่เราเรียกว่า ultimate reality
อืม
หรือก็คือความจริงสูงสุด
สูงสุดของจริง
สูงสุดของจริง
อืม
ที่แบบถามต่อไม่ได้แล้ว
อืม
อยากรู้ตรงนั้น
ชัดเลยนะคำว่าสูงสุดอันนี้
อันนี้เห็นเป็นภาพเนี่ย
อืม
พอที่ผ่านมาเราพูดความจริงสูงสุดสูงสุด
อืมสูงสุดยังไง
สูงสุดยังไง มันคือภาพอย่างนี้นี่เอง
อืม
มันคือการไล่คำถามไปเรื่อยๆสมมุติว่า เราอยู่ในหุบเหวอะสมมติเปรียบภาพเหมือนกับ
อืม
การหาความจริง โดยที่เราเนี่ยอยู่ในหุบเหว
อืม
คำถามทางปรัชญาเนี่ย มันอาจจะเริ่มจากก้นเหวใช่ไหม แล้วมันถามถามถาม
อืม
แล้วสมมติว่ามันได้รับคำตอบปุ๊บมันก็จะเกิดคำถามไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนมันขึ้นมาจากเหวละขึ้นขึ้นขึ้นไปสู่ฟ้าขึ้นฟ้าไปสู่อวกาศ
อืม อืม อืม
แล้วมันไปตันที่เพดานสักเพดานหนึ่ง
อืม
ไอ้ตรงนั้นแหละไอ้เพดานนั้นแหละ ที่ปรัชญาต้องการที่สุดคือ ultimate reality ของทุกสิ่งเนี่ย
อืม
เพดานของทุกสิ่งความจริงแท้ของทุกสิ่งที่ทุกสิ่งเนี่ยตันที่มันน่ะ
อืม
ตันที่มันคือมาจากไอ้เพดานเนี้ยเหมือนกันหมดเนี่ย
อืม อืม
ตรงเนี้ย ultimate reality คืออะไร
อืม
ดังนั้นคำถามทางปรัชญาเนี่ยในท้ายที่สุด สิ่งที่ปรัชญาอยากรู้ที่สุดก็คือว่า เพดานของทุกสิ่งคืออะไร
อืม
สิ่งที่เป็นความจริง ที่เป็นเพดานของทุกสิ่งหรือเป็นที่ทุกสิ่งมาเนี่ยคืออะไร
อืม
คิดทันไหมฮะ
ทันฮะ
คุณคิดว่าไง
เจาะลึกเลย เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยครับ
ไม่ได้พูดยากไปใช่ไหม
อืม
ทีนี้ เมื่อพูดมาถึงตรงนี้คุณนาดินก็พอจะเข้าใจลักษณะของ คำถามทางปรัชญาขึ้นมาบ้างไหมฮะ
ก็เข้าใจมากขึ้นครับอืม
ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้ไปว่าปรัชญาเนี่ยมันทำหน้าที่อยู่ตรงไหน
อืม
มันทำหน้าที่ในขอบเขตอย่างไร แล้วเวลาที่เราเจอ why question เนี่ยเราก็จะรู้ว่าการตอบคำถามนี้ก็จะต้องตอบ why ไม่ใช่ตอบ how
อืม
และหน้าที่ของทฤษฎีทางปรัชญา แนวคิดทางปรัชญาต่างๆเนี่ย เขาพยายามจะมาค้นคว้าค้นหา truth หรือ reality หรือความจริงแท้เนี่ยก็เพื่อเอาไปตอบว่า
อืม
why
อืม
เช่น การที่เราเข้ามาตอบ why ได้ว่า เราตายไปแล้วเนี่ย ตายแล้วไปไหน
อืม
การที่เราจะตอบคำถามนี้ได้มันจะต้องไปยืนยัน truth บางอย่าง ก่อนเราถึงจะเอามาตอบ
อ๋อคือเอาคำถามนี้เก็บไว้ก่อน
ใช่
แล้วก็มาคุย
กลับมาหา truth ก่อน
ทูตอีกเรื่องหนึ่งก่อน
ใช่เพราะว่าถ้าคุณไม่กลับมาตรงเนี้ยมันจะไม่มีชุดคำตอบ
อืม
ดังนั้นเนี่ยในคำถามที่ว่าตายแล้วไปไหนเนี่ยสมมุติว่ามีปรัชญาหลายตัวอธิบายเช่นปรัชญาบางตัวบอกว่าตายแล้วไม่ไปไหน
อืม
ตายแล้วจบ ตายแล้วไม่มีโลกหน้า
อืม
กับอีกปรัชญาหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ truth ในเรื่องนี้คือตายแล้วต้องไปเจอนรกกับสวรรค์
อืม
แล้วก็จะเจอพระเจ้าด้วย
มีแน่นอน
บางปรัชญาบอกว่าอ๋อตายแล้วไปไหนเหรอตายแล้วก็ไปเวียนใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม
ไปเวียนเกิดเวียนดับ
ซึ่ง พอได้ยินอย่างนี้แล้วมันก็ต้องไปยืนยันอีกความจริงหนึ่งก่อน
ถูก
อืม
ไม่งั้นคุณคือมันจะอะไรก็ได้ไม่ได้ อย่างที่ผมบอกไปทุกอย่างมันมาแล้วทุกอย่างมันมีแล้ว
อืม อืม
ดังนั้นความจริงอ่ะ ที่เราเห็นกันในเชิงภาวะวิสัยอ่ะ
อืม
ที่เราเห็นกันในเชิงสากล มันเป็น objective ที่เรารับรู้ร่วมกันอ่ะ ความจริงมันมีอันเดียวอ่ะ
อืม
จักรวาลมันมีใบเดียว โลกที่เรายืนเหยียบกันอยู่เนี่ย เราสังเกตโลกใบเดียวกัน
อืม
แต่ความจริงหลังความตายมันจะไปต่างกันได้ยังไงอ่ะ
มีหลายเซิร์ฟเวอร์ได้ไงอะ
มันจะมีหลายเซิร์ฟได้ยังไง
อืม
ถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยความจริงมันต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
ดังนั้นการจะตอบคำถาม why question ที่ว่าตายแล้วไปไหน
อืม
มันต้องกลับมาดูก่อนว่า แล้วคุณเลือกชุดคำอธิบายแบบไหนเป็น truth อ่ะ
เอ้ยบางเดี๋ยว
นะ
ไอ้หลายเซิร์ฟเวอร์นี่มันก็คือปรัชญาหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อืม
ไอการที่บอกว่าตายไปแล้วเนี่ยอาจจะมีหลายเซิร์ฟเวอร์ก็ได้
อืม
อ่ะก็อาจเป็น choice ที่สี่
อ่าใช้สี่เลย
อาจมีหลายเซิร์ฟ
ไม่ใช่มาหลายหลายทางเลือกนะ
อ่ะ ไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้างเอาไปเวียนมันก็มีเวียนอีกไปแบบไม่เกิดอีกมี
อืม เราเชื่อแบบไหนเอาไปอย่างนั้น
กลายเป็นว่ามีหลาย way ได้
อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งปรัชญานะ
อ่าถ้าเชื่อแบบไม่มีหลังความตายก็คือไม่มีเลยถ้าตามตรรกะนี้นะ
ใช่
อืม
เห็นไหมกลายเป็นว่าไม่ว่าคุณจะอธิบายอะไรก็ตามแต่ การที่คุณพยายามจะตอบ why question ใดๆก็ตามแต่
อืม
คำตอบของคุณล้วนแล้วแต่เป็นคำตอบหนึ่งทางปรัชญาเสมอ
อืม
เราเกิดมาทำไมอ๋อเอ้ยไม่ใช่ เราตายไปแล้วไปไหน
อืม
อ๋อตายไปแล้วไม่ไปไหนหรอกครับดับ
อืม
โอเคอันนี้เป็นหนึ่งคำตอบทางปรัชญาแล้วนะ
โอเคหนึ่ง
นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะถูกแย้ง
อืม
เพราะว่า why question เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันไม่เหมือนกับ fact ที่ว่าไฟมันร้อน
อืม
เราไม่สามารถเอามือไปจับปุ๊บอ๋อร้อนร่วมกัน
คือมันพิสูจน์ได้ไงหลังความตายอะณตอนเนี้ย
ใช่มันมีทางเดียวคือเราต้องตายไปแล้วเดี๋ยวจะรู้
อืม แล้วอยากจะมีเครื่องไปอนาคตแล้วก็ย้อนกลับมาอีก
ใช่
มาบอกเรา
แต่มัน
อย่างนั้นไหม
ความตายมันถูกจำกัดตรงที่ว่ามันไม่ใช่ ในหลักของความตายเนี่ยมันคือการที่เราหลุดออกจากกฎฟิสิกส์ตรงนี้ไง
อ๋อ
คือ
คือมัน
ต่อให้เรานั่งไปอนาคตมันก็อาจจะเป็นอนาคตของโลกความเป็นไง
อืมอ๋อโอเคโอเค
มันก็อาจจะไม่ได้ตอบอยู่ดีว่า ความตายมีหรือเปล่าวะเพราะความตายมันก็เป็นประเด็นหนึ่งทางปรัชญาที่ปรัชญาสนใจ
อืม อืม
ปรัชญาเนี่ยสนใจประเด็นใหญ่ๆอย่างเช่นประเด็นเรื่องว่าพระเจ้ามีไหม
อืม
ความหมายของชีวิต เรามีอิสรภาพจริงๆไหม
อืม
มีใครกำหนดหรือเปล่า แล้วก็เนี่ยตายแล้วไปไหน
อืม
ไอเนี้ยเป็นประเด็นหลักๆทางปรัชญามากๆเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นมนุษย์มีวิญญาณไหม
อืม
ประเด็นเหล่านี้เป็น topic หลักๆที่วงการปรัชญาเนี่ย เถียงกันมาตลอดประวัติศาสตร์
อืม
ดังนั้นเนี่ย การหา truth เนี่ย จึงเป็นความจำเป็นไง
อืม
เพราะอะไรเพราะมันจะตัดสินว่าโลกนี้ เราจะยืนอยู่ ด้วยจุดยืนอะไร
อืม
แล้วมันจะตัดสินว่าโลกหน้า ถ้ามีเนี่ยเราจะยืนอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะ การยืนยัน truth ในโลกเนี้ย มันจะกำหนดความเป็นไปของคุณทั้งโลกนี้และโลกหน้า
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา อธิบายต่อว่าแล้วแนวคิดทางปรัชญาเนี่ย เวลาที่เราเลือก ซักคำอธิบาย มาเป็นชุดความคิดของเราอะ
อืม
เราเลือกเอามาใส่หัวเหมือนซิมอะ
อืม
สมมติว่าคำอธิบายทางปรัชญาเป็นเหมือนแต่ละซิมเนาะ
อืม
แล้วสมมติว่าสมองของเราเนี่ยมีช่องใส่ซิมอะ
อืม
คุณเลือกคำอธิบายทางปรัชญาแบบไหนอะเอามาเสียบช่องตืด
อืม
การประพฤติตนของคุณคำพูดของคุณความคิดของคุณการมองโลกของคุณเปลี่ยนไปตามซิมนั้นเลย
อืมสิ่งที่คุณเลือก
ใช่
อืม
ดังนั้นการที่คุณจะเปลี่ยนความคิดก็ต้องเปลี่ยนค่ายไง
อืม
เหมือนซิมมือถือ
อืม
คุณก็เอาออกก่อนแล้วคุณก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไป
อืม
แต่คำถามที่สำคัญก็คือว่า ซิมไหนเป็นซิมเก๊ซิมไหนเป็นซิมจริง
อืม
เพราะอย่างที่เราบอกไปว่า truth เนี่ยไม่สามารถที่จะถูกทุกซิม
อืม
และการที่คุณพูดว่าทุกซิมถูกต้องหรือว่า truth เนี่ยสามารถถูกได้ทั้งหมดเลย
ก็เป็นหนึ่งซิม
ก็เป็นหนึ่งซิมที
อืม่
เป็นหนึ่งคำอธิบาย
อืมใช่
มันก็ยังไม่ใช่เป็นข้อพิสูจน์โดยตัวว่าเป็นอย่างนั้นจริงไง
อืม
คุณพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันถูกทุกอย่างได้ยังไง
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือคำแย้งในปรัชญาเนี่ยแย้งง่ายมากเลยเพราะว่ามันมีสภาวะการขัดแย้งกันเองอยู่แล้ว
อืม อืมแค่พูดก็ขัดแย้งแล้ว
เพราะว่าความ ใช่เพราะว่าความจริงของจักรวาลที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันมีความจริงเดียวแต่ความจริงเบื้องหลังดันมีหลายความจริงเงี้ย
อืมนั่นน่ะสิ
ซึ่งมันขัดแย้งกัน
อืม
นะครับ อ่ะคุณนดิน
งั้นเราไป ผมก็สงสัยนะว่าแล้วเราจะตอบคำถาม ตอนแรกเริ่มได้ไงไอ้คำถามที่ว่า ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงต้องตายอะ
ครับ
บางลองในมุมมองเราในมุมมองมุสลิมเราเนี่ยเราจะตอบยังไงได้บ้าง
ครับ ก็คือแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไป
อืม
การจะตอบ why question ใดๆก็ตาม เราต้องถอยกลับมาดูก่อนว่า เราเนี่ย พิสูจน์แล้วหรือยังว่า truth คืออะไร
อืม
ดังนั้นถ้าเราพิสูจน์แล้วว่า truth คืออะไรเนี่ยเราจะต้องตอบ why question ไปตาม truth ที่เรายึดถือ truth ที่เราพิสูจน์ว่าจริง
อืม
แน่นอนว่าถ้าในทัศนะของมุสลิมเรา
อืม
ซึ่งเราพิสูจน์ว่า truth เนี่ยของเรา truth ที่เป็นสากลเนี่ย
อืม
คือศาสนาอิสลาม คือการมีพระเจ้า
อืม
และอิสลามเป็นศาสนาของพระเจ้าเนี่ยแน่นอนครับการตอบ
โอเค
why question ประเภทนี้ก็ตอบง่ายมากก็คือ การที่ผู้หญิงคนนี้ ตายทำไมต้องตาย
อืมเพราะ
เราก็ตอบง่ายมากเลยก็คือ ในขั้นสูงสุดเนี่ยในเบื้องสูงสุดเนี่ย คือแน่นอนว่าพระเจ้ากำหนดความตายมาให้เธอ
อืม
พระเจ้า
ท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าเป็นผู้กำหนด
เป็นผู้กำหนดความตายมาให้เธอแล้วว่าเธอจะมีชีวิตอยู่ได้ถึงณตอนนั้น
อืม จบ
อันนี้คือการตอบ why question ของเรา
อืม
ส่วนถ้า มีอีกคนหนึ่งสมมตินาย B ยึดทัศนะ truth แบบอื่น
อืมไม่เชื่อเนี่ย
เช่น นาย B บอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไงฮะ
ฉันว่า ไม่น่าจะมีพระเจ้ากำหนดแต่การที่เธอมาตายตรงเนี้ย ชาติปางก่อนเธอน่าจะต้องทำอะไรไว้อะ
อืม
แล้วเธอถูก กรรม
อืม
ก็คือการกระทำเก่าจากชาติเดิมอะ
อืม
ตามเอาคืน ด้วยเหตุนี้ เธอจึงมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนหรือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐเนี่ย ได้แค่ในระยะเวลาสั้นๆนี้แหละ
อืม
หลังจากนั้นเธอก็ต้องรับกรรมไป
เพราะคุณมีกรรม
ใช่ก็เป็นไปได้ว่ากรรมตัวเนี้ย
ทำงานพอดี
ก่อนหน้านี้มันเธอชาติบางก่อนเธออาจจะเคยไปเข่นฆ่าคนที่ขับรถชนเธอมาก่อนไง
อืม อืม
เป็นไปได้ เธออาจจะไปเคยฆ่าเขาชาตินี้เขามาฆ่าเธอ
อืม
ด้วยเหตุนี้ตัวกรรมนี่แหละเป็นตัวกำหนด ว่าทำไมต้องตอนนั้นเดี๋ยวนั้นไม่ใช่เวลาอื่นวันอื่น
อืม
นี่คือคำอธิบายของนายบี
อ่าแล้วในฐานะมุสลิมเราจะแย้งข้อกล่าวหานี้ยังไงครับ
ครับ คือแน่นอนนะครับว่าการที่เราจะแย้งทรูธหนึ่งใดๆเนี่ยมันก็ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองอ่ะเป็นทรูธจริงโดยที่ไม่มีข้อขัดแย้ง
อืมแล้วก็พิสูจน์ให้เขาด้วยว่าของเขาว่าเท็จ
ครับ ซึ่ง ใช่
อืม
เราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า คือใครมันจะอธิบายมันอะไรอ่ะมันได้หมดแหละ
อืม
แต่คำถามคือว่าเวลาเขามาเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ข้อโต้แย้งต่อ จะไปรอดไม่รอดเนี่ยจะต้องดูว่าคำอธิบายนั้นๆสามารถ พิสูจน์ได้ไหมว่าเป็นเท็จ พิสูจน์ได้ไหมว่ามีข้อย้อนแย้งในตัวเอง ซึ่งในข้อพิพาท
อืม
ของแนวคิดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะว่ากันต่อไป
อืม โอเคยังไม่ลงวันนี้
เพราะว่า แต่ละเรื่องมีรายละเอียดมาก
อืม
ใช่แต่ให้เรารู้ลักษณะคร่าวๆของ why question ก่อน ว่าคืออะไร
อืม โอเค
ประมาณนี้ครับผม เวลาผมพูดยุคสมัยนั้นๆขึ้นมานาดีนจะมีโครงร่างในหัวแล้วไง
อืม
ว่าอ๋อไอ้ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะปรัชญานี้มันอยู่ไทม์ไลน์นี้นะอย่างเช่นผมบอกว่า
อืม
นักปรัชญาคนนี้เขาเป็นนักปรัชญาในยุคกลางนะ
อืมก็นึกออก
จะมีภาพในหัวไหม
อืม
มันเลี่ยงไม่ได้คุณนาดีน ที่คุณนาดีนจะต้องถอยกลับมา แล้วไปทำความเข้าใจ ประวัติศาสตร์ของปรัชญาก่อน
On the Argument.